นักการเมืองเขาไปประชุมกันนะครับแล้วรถมันไปตกถนนฮะรถไปคว่ำอยู่ข้างทางเกิดอุบัติเหตุ คนขับรถผ่านมา จอดแล้วก็มองสักนิดหนึ่งเขาก็ไม่ช่วยฮะขับรถไปเลยไอ้คนก็เฮ้ยทำไมไม่ช่วยไปเชื่อมาได้ยังไง ไอ้พวกนี้คำพูดของนักการเมืองเชื่อถือได้ไหม การเมืองไทยเมื่อไหร่จะไม่น้ำเน่ามันเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนมันมีคำถามว่า แล้วบรรดานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยเขาจบอะไรมามันต้องตรวจสอบนะฮะเพราะบอกว่านักการเมืองนี่เป็นอาชีพนะครับเป็นช่องที่เวลาเรากรอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถใส่ได้ว่าเราเป็นนักการเมืองแต่วันนี้นี่ใส่ไปแล้วนี่ก็จะโดนตรวจสอบไปกันนะฮะเพราะว่าเวลาเราไปทำวีซ่าจะไปทำอะไรกันแล้วแต่เนี่ยถ้าเขียนว่าเป็นนักการเมืองนี่บางทีมันสะดุดเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าคำว่านักการเมืองปั๊บเนี่ยก็เลยถามว่าแล้วจบอะไรมาเป็นนักการเมือง ท่านเชื่อไหมครับไม่ถูกกำหนดฮะ ไม่ถูกกำหนดเลยนะครับยกเว้นนะว่ายกเมื่อสมัยหนึ่งเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยคนจะเป็นสสได้ต้องจบปริญญาตรี ปรากฏว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีหลายคนที่ไม่ได้จบปริญญาตรีนะครับไม่ได้จบอะไรต่างก็มีการฟอกตัวกันเขาเรียกว่าอะไรขบวนการปั๊บเดียวประเดี๋ยวเดียวก็ขบวนการเรียกเรียนเร่งรัดประเดี๋ยวเดียวปั๊บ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  สุดท้ายจบปริญญาตรีแหละครับ จนกระทั่งมันเกิดเนี่ยฮะก็เรียกว่าปริญญาปลอมท่านเคยได้ยินไหมฮะมีเรื่องราวขนาดอภิปรายกันในสภาเอ้ยต้นสายปลายเหตุคนนี้มันมายังไงอยู่ๆมันจบได้ยังไงตรวจสอบกันแม้กระทั่งชื่อนามสกุลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตรวจสอบกันยกใหญ่เลยทีเดียวเมื่อก่อนมันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะถูกกำหนดให้ว่าต้องจบปริญญาตรี แต่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่กำหนดอย่างนั้นแล้วแสดงว่าคนที่รับการเลือกตั้งนี้ก็จะมีเกณฑ์อายุเป็นตัวสำคัญแล้วจะจบอะไรมาก็ว่าไปถูกไหมครับก็ไม่ถูกกำหนดถูกไหมฮะแต่ทุกครั้งที่ท่านไปเห็นไหมครับเวลาไปเลือกตั้งเนี่ยบนบอร์ดที่เขาให้เราไปลงคะแนนนี้จะมีประวัติความเป็นมาจบนั่นจบนี่เราเรียนนั่นมาใครได้โอ้เอามาโชว์กันยกใหญ่เลย อันนั้นก็เป็นแค่เขาเรียกว่าเป็นความรู้สำหรับคนที่มาเสนอตัวที่จะมาเป็นนักการเมืองให้คนเลือก บางคนไม่ได้จบอะไรมาที่เกี่ยวข้องการเมือง เพราะแล้วบางคนบอกถ้าเขาทำงานการเมืองเขาควรจะต้องมีความรู้ทางการเมืองและอะไรวิชาอะไรที่มันจะสอนให้คนมีความรู้ทางด้านการเมือง ขอประทานโทษก็ต้องพูดถึงรัฐศาสตร์ครับ ขออนุญาตอ้างอิงอาจารย์สุขุมนวลสกุลกับผมสักนิดหนึ่งนะครับเพราะอาจารย์สุขุมนี่ถือว่าเป็นต้นฉบับของอาจารย์ที่สอนทางด้านรัฐศาสตร์อาจารย์รอบรู้จริงๆ แต่ถามว่ามีนักการเมืองกี่คนที่มีความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองขอประทานโทษไม่กี่คนล่ะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วคนที่เป็นนักการเมืองไม่จำเป็นนะบางคนนี่หลายคนไม่ได้มาพื้นฐานทางรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองเลยแต่เขามีช่องทางเข้ามาท่านเชื่อไหมครับ บางคนเป็นพ่อค้า บางคนเป็นนักธุรกิจ บางคนเป็นตำรวจบางคนเป็นทหารบางคนเป็นครูบาอาจารย์บางคนเป็นแพทย์บางคนเป็นพยาบาลบางคนเป็นทนายความบางคนเป็นอัยการหรือแม้กระทั่งบางคนก็เป็นผู้พิพากษาหรือเป็นข้าราชการ สุดท้ายปลายทางแม้กระทั่งพวกบรรดาดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงจำนวนไม่น้อยหลายคนสุดท้ายมาจบลงที่การเป็นนักการเมือง ถ้าจะมองไปก็ก็ดีก็นักการเมืองก็เปิดให้มันมีความหลากหลายทางอาชีพกูจะจบอะไรก็ได้ แต่มีคำถามว่าทำไมคนเหล่านี้มันมาจบที่ตรงนี้ครับต้องการอะไรต่อเหรอ จริงๆเขาก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางเขาแล้วไม่ใช่เหรอบางคนก็เป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยบางคนก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วเป็นตำรวจระดับยศใหญ่โตแล้วเป็นทหารนะฮะที่มีตำแหน่งมียศใหญ่โตแล้วเป็นครูบาอาจารย์ หลายคนก็นั่นแล้วแต่มันยังไม่จบเลยฮะเพราะอยากจะมาได้ตามทฤษฎีของมาสโลคือตอบสนองความต้องการความสำเร็จสูงสุดครับ ก็เข้ามาสู่เส้นทางของการเมืองเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้ช่องของการเมืองคือการไหลมาของบรรดานะฮะพวกอาชีพอะไรทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งพอจบพอเป็นนักการเมืองทีนี้ก็ผสมกันหมดเลยครับ ขอประทานโทษนะฮะหมอเนี่ยตอนเป็นหมอนี่เราฟังนะ แล้วเวลาหมอพูดอะไรปั๊บคนไข้เราก็จะโอ้ยหมอใช่เลยครับคำอธิบายของหมอนี่ใช่เลยครับ แต่สังเกตดูไหมพอมาเป็นการเมืองหมอก็จะพูดแบบหมอที่เป็นนักการเมือง แล้วหลายคนก็พอทานโทษพูดเสร็จแล้วก็เสียหมอถูกไหมครับมันไม่น่าจบหมอเลยครับบางคนนี่มันใช่เหรอพอพูดแล้วกลายเป็นนักการเมืองหมดไอ้ความน่าเชื่อถือมันไม่เหมือนเดิมเลยนะครับขอโทษอาชีพอื่นก็เหมือนกันที่ผมบอกเฮ้ยพื้นฐานนั้นมันไม่ใช่นี่นะอย่างนี้นี่นะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าพอมาสู่การเมืองเฮ้ยต้องทำตัวนะบางเรื่องนี่เฮ้ยเขาพูดจากขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวได้นะ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำถามบอกว่า ไอ้จริยธรรมทางอาชีพความรับผิดชอบทางอาชีพพอมาสู่คำว่าการเมืองปั๊บ มันไม่เหลือไอ้ตัวนั้นอยู่แล้วเหรอมันถูกเปลี่ยนสร้างไปแล้วเหรอถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่บางทีเราก็ไปตั้งความหวังเฮ้ยอย่างน้อยที่สุดเรามีคนเก่งๆที่มีอยู่ในอาชีพนี้เข้ามาลงการเมืองจะทำให้การเมืองมันดีขึ้นสุดท้ายก็เข้าไปเน่าอยู่ในไอ้กระบะอันนั้นอีกครับถูกไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความเขาเรียกว่าความน่าผิดหวังครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับท้องถิ่นซึ่งความจริงเมื่อก่อนนี้เราจะมองว่านักการเมืองคือการเมืองท้องถิ่นค่อยๆไต่มานะฮะเริ่มต้นจากนักการเมืองท้องถิ่นก่อนระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับน่าเล่นจากการเมืองท้องถิ่นก่อนบางคนนี่เริ่มตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำไปถูกไหมครับค่อยๆไต่ขึ้นมาเขาเรียกว่าค่อยๆขึ้นมานะฮะแล้วในสุดก็มาเป็นสสเป็นนักการเมืองระดับประเทศแล้วพอมีพรรษามากขึ้นก็ได้เป็นรัฐมนตรี มีอะไรต่างมากขึ้นสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางชีวิตบางคนก็เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองไปเลย เมื่อก่อนเราจะเห็นค่อยๆเส้นทางค่อยๆไล่ขึ้นมาแต่วันนี้มันไม่แน่ซะแล้วครับทุกอย่างเปลี่ยนไปครับ บางทีไม่ได้เห็นเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นเลยไม่รู้มันพรวกเข้ามาตรงไหนครับเพราะมันมีคำว่าธุรกิจการเมือง ไม่ต้องไปเริ่มต้นตั้งแต่ตรงเรื่องของอะไรครับการเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วค่อยๆไต่ขึ้นมาเขาเล่นตรงหัวเลยครับเพราะเขามีธุรกิจเขามาเป็นเจ้าของธุรกิจเสนอตัวเข้ามานะฮะมาเป็นทุนสนับสนุนทางการเมืองได้รับชื่อของตัวเองใส่เข้าไปในบัญชีรายชื่อสุดท้ายปั๊บเลือกตั้งเหนื่อยกันแทบตายไอ้คนนี้อยู่อันดับต้นๆเพราะว่าอาจจะทุนหนาอะไรต่างๆหนาหน่อยใส่เข้าไปสุดท้ายคุณก็ได้เข้าสู่การเมืองทันทีเห็นไหมครับมีตำแหน่งแห่งหนขึ้นมาทันทีเห็นไหมเพราะฉะนั้นเฮ้ยทฤษฎีเดิมก็ไม่ใช่อีกแล้วที่ค่อยๆไล่มาจากการเมืองท้องถิ่นขึ้นมาถึงเนี่ยบางคนไม่จำเป็นฮะเสียบหัวเข้ามาเลยก็ได้ครับ ขอให้คุณเงินถึงขอให้คุณเป็นนักธุรกิจบางคนบอกก็การเมืองยังไงก็ต้องอาศัยเรื่องทุนน่ะแล้วยังไงฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าไอ้เรื่องของการเมืองกับทุนการเมืองก็ต้องคู่กันอีกก็แสดงว่าต้องมีนายทุนถูกไหมครับ มันก็ต้องมีนายทุนอีกแล้วเราก็จะพบว่านายทุนเนี่ยจริงๆนายทุนที่เป็นทุนใหญ่ก็ทุนเจ้าเดิมทั้งนั้น เราจะเห็นว่าพรรคการเมืองเปลี่ยนไปรูปแบบการเมืองเปลี่ยนไปแต่บรรดานายทุนก็ยังอยู่แล้วนายทุนที่ชาญฉลาดคือนายทุนที่ลงกับใครก็ได้หรือบางทีต้องลงได้หลายๆทางและขอโทษทีเขาก็ต้องปรับเอาตัวเขารอดเพราะเขาลงมาในการเมืองเพื่ออะไรเพื่อให้ธุรกิจเขาอยู่รอดให้ธุรกิจเขาโตยิ่งนับว่าจะโตมากขึ้นแสดงว่ามันถูกเกื้อหนุนด้วยเรื่องของนายทุนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะพบว่าการเมืองก็หนีคำว่านายทุนไม่ได้คือทุนการเมืองแล้วเราจะทำยังไงฮะ จริงๆประชาชนนี่มีส่วนสนับสนุนการเมืองนะฮะเวลาท่านเสียภาษีท่านกรอกแบบฟอร์มเสียภาษีมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งพวกเราก็ต้องทำคือถามว่าท่านประสงค์ที่จะบริจาคเข้าพรรคการเมืองหรือไม่ ซึ่งส่วนตัวผมนะขอประทานโทษผมก็พูดเลยว่าผมไม่ประสงค์ฮะ ผมไม่ประสงค์เพราะอะไรเพราะจริงๆไอ้ที่เราใส่ไป100 บาทนะส่วนใหญ่บริจาคคือ100 บาทไม่ได้มีผลอะไรฮะขอแค่มีส่วนเอี่ยวเข้าไปนิดหน่อยนะฮะแต่บางคน100 บาทนี่แต่คนถ้าบริจาคกันไปล้านคนมันก็ได้100 ล้านนะก็เข้าใจแหละ แต่ไอ้จริงๆของเราไม่ได้มีความหมายเลยเพราะว่าไอ้ทุนใหญ่ที่เขาให้มานี่มันเยอะกว่าเยอะ ไอ้ของเรานี่มันเขาไม่ได้อยู่ในหัวอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือผมไม่ประสงค์นะครับเพราะเราเห็นว่าบางทีที่ให้ไปแล้วเฮ้ยให้เสร็จแล้วมันจะทำอะไรก็ได้ไปปู้ยี่ปู้ยำอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะให้ไปทำไมถูกไหมครับ พูดกันตรงๆนะฮะแต่นั่นแหละมันก็คือหลักการแล้วอยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมแต่คำตอบคือพอร่วมจริงๆมันได้ร่วมจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกบรรดาการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไปเจอพวกนี้ฮะไปเจอทุนพวกการเมืองต่างๆเข้ามานะครับ แล้วถามว่านักการเมืองที่เข้ามาเข้ามาทำอะไรเพื่ออะไรครับจุดประสงค์ของนักการเมืองคืออะไรเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองอันนี้เป็นข้ออ้างที่ถูกมาใช้นิจนิรันดร์การประเทศชาติบ้านเมืองต่อมาคือเพื่อประชาชนทุกอย่างก็จะดีนี้ตลอดเวลาอภิปรายกันในสภาเพื่อประชาชนเห็นกับพี่น้องประชาชนเวลาแสดงตัวนะท่านประธานที่เคารพผมเคารพท่านประธานอันนี้เป็นคำอภิปรายที่น่าเบื่อหน่ายมากท่านประธานที่เคารพผมเคารพท่านประธานท่านประธานทราบไหมครับว่าผมที่เข้ามาเป็นสสไปเป็นตัวแทนวันนี้ผมมาจากประชาชนจังหวัดของผมพื้นที่มีความข้างไกลขนาดไหนท่านประธานที่เคารพครับประธานจังหวัดผมใหญ่ความเดือดร้อนของผมนี่เยอะมากนะครับและท่านประธานให้เวลาผมแค่10 นาทีท่านประธานที่เคารพผมเคารพท่านประธาน10 นาทีกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกว่าที่จะมาถมวันนี้นะท่านประธานครับผมบอกกับท่านประธานว่ามันไม่เพียงพอเพราะปัญหามันมากกว่า10 นาทีครับท่านประธานครับ ไอเนี่ยฮะมัวแต่โยงกันอยู่นี่ผมเอ่ยเอื้องในเรื่องของยึดโยงประชาชนพอถึงเวลาจริงๆปั๊บเนี่ยนะประชาชนถูกยึดโยงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะคุยกันบางคนบอกเข้ามาเป็นนักการเมืองเพื่อสังคมเข้ามาเป็นเพื่อพรรค สุดท้ายนักการเมืองก็มาติดกับคำว่าพรรคเข้ามาติดกับฐานเสียงถูกไหมครับเพราะว่าสุดท้ายการเมืองก็ต้องมาจากพวกบรรดา voter หรือฐานเสียงทั้งหลายบางคนเข้ามาเพื่อผลตอบแทน ไม่รู้แหละ ท่านก็รู้แล้วว่าคำว่าผลตอบแทนของนักการเมืองคืออะไรถูกไหมครับมันมีฮะนี่แน่นอนที่สุดนะครับและบางคนเข้ามาเพื่อตำแหน่งมันจะค่อยๆถูกไต่เข้ามาเดิมทีนี้ก็เป็นสสเป็นนักการเมืองและพอมันมีพรรษาชนะการเลือกตั้งมาเรื่อยๆมันก็ต้องมีตำแหน่งและตำแหน่งบางทีก็มาเรื่องของคำว่าโควต้าถูกไหมครับหรือเพื่ออะไรกันแน่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงคืออะไรมันมีคำถามครับ ขอประทานโทษเขาก็มีเรื่องเล่าว่าไอ้รุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับบางทีจัดงานเลี้ยงรุ่นมันก็นั่งคุยกันไปหรือบางทีอะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะสอบถามกันบางคนนี่เพื่อนรุ่นเดียวกันเรียนหนังสือด้วยกันก็เลยถามว่าเฮ้ย ต่อไปมึงอยากเป็นอะไรวะก็บอกไอ้เพื่อนกลุ่มหนึ่งนะ มีคนบอกเฮ้ย ผมเนี่ยนะอยากเป็นแพทย์อยากเรียนจบแพทย์ จบไปเพื่ออะไรจบไปเพื่อดูแลประชาชน อีกคนบอกเฮ้ยผมอยากเป็นตำรวจ เป็นตำรวจเนี่ยดีพอเป็นตำรวจปั๊บเราได้ดูแลทุกสุขของประชาชนเราได้ดูแลประชาชนจริงๆ อีกคนบอกเฮ้ยไม่ผมเนี่ยอยากเป็นทหาร ผมจะได้ไปดูแลเรื่องของความมั่นคงจะได้ดูแลประชาชน โอ้อีกคนบอกไม่หรอกผมอยากเป็นทนายความอยากได้ไปดูเรื่องของบัญชีอะไรต่างเนี่ยเพื่อดูแลช่วยเหลือประชาชน อีกคนหนึ่งบอกผมจะไปเป็นนักการเมืองไอ้นี่ตัวตรงเลยครับเฮ้ยมึงเป็นนักการเมืองทำไมอ้าวผมจะได้ดูแลประชาชน ผมจะได้ไปเป็นตัวแทนประชาชน ปรากฏอีกคนหนึ่งมานั่งเงียบอยู่ในรุ่นเดียวกันนะไอ้นี่ไม่พูดไม่จาอะไรเลยไอ้เพื่อนก็ถามอ้าวแล้วมึงเงียบอยู่มึงอยากเป็นอะไร ไอ้นี่ไงมากูอยากเป็นประชาชนก็บ้าง ก็ไอ้มึงทุกคนนี่รอจะดูแลประชาชนบอกกูเป็นไอ้คนที่มึงจะดูแลกูดีกว่าถูกไหมครับ ตกลงเนี่ยท่านคิดว่าประชาชนจะได้รับการดูแลจริง ๆ หรือเปล่าไอ้อาชีพที่ผมพูดเมื่อสักครู่แล้วโดยเฉพาะยิ่งอาชีพที่เรียกว่านักการเมืองท่านจะได้รับการดูแลจริงหรือเปล่าฮะ เขาใช้ท่านเป็นฐานเสียงหรือเขามาดูแลท่านจริงๆเขามาห่วงใยสารทุกข์สุขดิบท่านจริงเขามาช่วยแก้ปัญหากับท่านจริง มันคือคำพูดของเขาว่านักการเมืองใช่ไหมครับ เขามีเรื่องเล่าว่า มีนักการเมืองเขาไปประชุมกันนะครับนักการเมืองระดับหัวเลยนะฮะ แล้วปรากฏว่าเดินทางไปนะฮะบนถนนที่มันแบบเขาไม่ค่อยคุ้นยังไงไม่รู้นะผ่านไป แล้วรถมันไปตกถนนฮะรถไปคว่ำอยู่ข้างทางเกิดอุบัติเหตุ นะฮะแล้วตะโกนออกมานะครับคนที่หลุดไปจากรถอยู่ข้างล่างอยู่ในเหวลึกเนี่ยนะตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย รถคว่ำช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกันด้วย ปรากฏคนขับรถผ่านมา จอดแล้วก็มองสักนิดหนึ่งมองเห็นหน้าใครๆนี่จำได้นี่เป็นนักการเมืองนี่นะ แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ช่วยฮะขับรถไปเลยไอ้คนก็เฮ้ยทำไมไม่ช่วย ไปเชื่อมาได้ยังไง ไอ้พวกนี้คำพูดของนักการเมืองเชื่อถือได้ไหม เชื่อถือไม่ได้ครับสุดท้ายก็เสร็จทั้งหมดถูกไหมครับคือพูดง่ายๆว่าคำพูดของนักการเมืองหลายคนไม่เชื่อแล้วครับ